ตไปซอก่อดูมิเะดูเหมือนไม่ใช่ตำรวจมั้งตไมดดีๆเหมือนพทายแบบตำรวนเ่แบบได้ยิ่งแย่ถ้าเห็นสารลูกเราสองคนตายดูด่ะคที่ซ่อน่้าหอนี้ำรตรงนี้มีช่องว่างช่องว่ามุดเข้าไปเลยมุดเข้าไปไมดเข้าไปดเข้าไปเไม่เข้าไม่เข้านี่งั้นเข้าตาตีมเร็ว ไม่เข้าไปตายแน่เลยวันนี้ตัวฐาไปไหนล่ะอนไม่ได้ไม่ได้วนี้ตู้เสื้อผ้าตู้เสือผ้าหมด้วเอาเข้าปประตูไปไปมาเดินเร็วสิมาถ่ายตอนนี้เอาเข้าไปด้วยไยอาลไปไเยนีโอ้ตายโอ้ยประตูแล้วประตูเว

จะเป็นหลัก็ผ่านไปได้ค้นขมาแล้วจะเป็นยาใหม่แล้วน่าสงสัยนะดูตามหลักฐานในห้องนี้หมอนสองใบมีรอยบุ๋มทั้งคู่เลยเห็นไหมแสดงว่าต้องมีคนสองคนนอนบนเตียงนี้ในเวลาเดียวกันนอนสองคนยังมีอะไรในห้องนี้แน่ๆเลยเราจะต้องค้นอย่างแน่นอนคนคุดอะไรขุดอะไรขุดขวดขวดด้วยถ่ายไปถ่ายไปถ่ายไว้เลยอย่าอเล่นแบบนี้นะ